รายการนี้คือรายการในการรับชมสามารถรับชมได้ทุกวัย มาแล้วมาแล้วครับผมพ่อแม่พี่น้องนี่มาตักข้าวสวยหุงเสร็จใหม่ๆร้อนๆนี่ไอความร้อนระหยระหายเลยครับนี่ใส่กระบะบิ๊กๆตามหิวตามอยากมือนี่เลยครับ นี่ครับพร้อมอยู่พร้อมกินข้าวสวยร้อนๆตักใส่ชามบิ๊กๆนี่ครับจะมากินง่ายๆมือนี่เนาะนี่ครับผม พริก นี่พริกเผาพริกเผาผสมครึ่ง
เก็บครัวมา
นี่ครับก็จะได้เอาพริกเผานี่
เก็บครัวมาติ
มาราดกับข้าวสวยร้อนๆนี่มาซาวกิน ซาวคลุกข้าวด้วยพริกเผานะครับ ว้าวของแซ่บของนัวกินง่ายๆแซ่บบ้านๆมื้อนี้ มาครับมาเทพริกเผาลงไปเลย อืมกระจาย เอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลยยังเหลือติดอยู่เนาะ อืม คนๆให้เข้ากันก่อนสิ อืม ปะ คนมือเดียวเนี่ยเนาะมาสักครู่คนสองมือก่อนดิค่อยมากินมาชิมน้ำกัน อืมเข้ากันทั่วแล้วมาชิมรสชาติดูสิ จะแซ่บนัวไหม อืม รสชาติของพริกเผา ใช้ได้ใช้ได้ จะกินกับ หมูปิ้งหรือไก่ย่างเนี่ยเข้ากัน แต่มาดูอีกขั้นตอน ที่เราจะกินไปพร้อมกับผักสดเนาะถั่วสดกับผักลวกนี่ก็ต้องมีพริกเพิ่มเติมพริกป่นพริกป่น ถึงจะจัดจ้าน กว่านี้ มาครับผมบ่ต้องยากมากยากความ มาปูสาดปูเสื่อ กินอยู่แบบวิถีบ้านบ้านวิถีบ้านนอกบ้านนาเฮานี่ ปูสาดปูเสื่อเอาไว้นี่เพื่อรองรับ พริกอาจจะยดใส่พื้นเนาะนี่วิถีบ้านๆต้องกินอย่างนี้ปูสาดปูเสื่อกินอยู่แซ่บๆวิถีบ้านนาเฮา บ้านชนบทเฮา นี่ครับผมบ่ยากมากยากความ นี่เอาข้าวลงไปเลย ข้าวสวยร้อนๆซาวคลุก พริกเผา โอ้โห ใส่เต็มๆไปเลยนี่จัดจาน ตามไปด้วยของแซ่บของนัว นี่ครับ ไก่ย่างไข่ต้ม และมาตามความเผ็ดความนัวไปด้วย พริกป่นปลาผง นี่ครับขาดบ่ได้กินแซ่บกินนัวคู่กัน ถั่วฝักยาวสดๆกับผักลวก ผักลวกก็จะมีนี่ครับ ยอดผักชะอมลวกยอดผักปังลวก และแถมไปด้วยนี่ ยอดดอก ฟักทอง นี่ครับจัดเต็มจัดไปกินแซ่บกินนัว เต็มอิ่มแน่นอนมีเรี่ยวมีแรงทำงาน สู่การสู่งานเพื่อหารายได้เลี้ยงดูครอบครัวต่อไปในวันพรุ่งนี้และวันต่อไปนะครับ จำแจมน้ำกัน อึบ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 ไปด้วยกันครับพ่อแม่พี่น้อง มาครับมากินจัดเต็มกันเลยขั้นแรกมากินข้าว มาชิมรสชาติกันก่อนเลยนี่ ข้าวสวยร้อนๆซาวคลุกกับพริกเผา อืมอืม ใช้ได้ใช้ได้ อืม อย่างนี้มันขาดไม่ได้ต้องกินกับไก่ย่าง อืม รวบ เข้ากันใช้ได้ อืม มา มากินกับผักครับผักลวก ดอกฟักทอง นี่จัดลงไปเลยกับ ผักชะอมลวก อืม แต่ผมกินดูแล้ว กินกับ พริกเผาราดข้าวไม่เข้ากันเท่าไหร่ นี่เรากินผักลวกเนี่ย หรือผักสดนี่ต้องกินกับพริกป่น มันถึงจะเข้ากัน เอาแบบจัดเต็ม จัดจ้านจัดจ้านนะ อือหือ เข้ากันเข้ากัน อืม ถั่วฝักยาวครับ อืมเก็บสดๆจากสวนเลย ผักทุกอย่าง เก็บมาจากสวนแบบเกษตรอินทรีย์ อือหือ ว้าว ว้าจัดไปจัดเต็ม อืม ว้านี่แซ่บนัว เข้ากันมากเลยนี่ กับไก่ย่างนี่ครับ ของคู่กันเลย อือหือ